เอาแล้วนะครับวันนี้ เรามาเจอกับคุณลุงแมคโดนัลล์น้องบีเทิล โอ้วันนี้คุณลุงน้องบีเทิลจะมาเก็บส้มนะครับ ต้องมีตะข่ายเก็บส้มด้วยนะครับ โอ้ อ๋ออันนี้เป็นส้มของคุณลุงแมคโดนัลล์เหรอครับไหนเอามาให้คุณพ่อดูหน่อยครับ โอ้โหนี่เป็นส้มของคุณลุงแมคโดนัลล์นะครับอ้าวคุณลุงแมคโดนัลล์ไปไหนอีกแล้ว หืมไหนคุณลุงแมคโดนัลล์ซ่อมยังไงนะ ไหนโอ้โหโต๊ะโป๊ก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  โอ้ โอ้โห เอานะครับวันนี้เรามาดูรถสัตว์ของน้องบีเทิลกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหมีสัตว์เต็มไปหมดเลยตัวแรกนะครับ กวางเรนเดียร์ ตัวที่สอง อันนี้เป็นเสือดาว ตัวต่อไปเป็นยีราฟยีราฟจะเป็นยังไงนะยีราฟเขาคอยาวเนาะ ตัวต่อไปเป็นพี่แรด และ ตัวนี้อยู่ในน้ำปลาหมึก ตัวนี้เป็นตัว ปลากระเบน อุ้ย พี่ไทเกอร์ อุ้ย ตัวอะไรนะ
ปลาปลากระเป๋า
ปลาปากกระเป้า อุ้ยสีขาวกับสีดำปนกันเรียกว่า
ม้าลาย
ม้าลา ย อุ้ยอบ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 นี่นะครับฟรอก อุ้ย โอ้ตัวนี้น่ากลัวมากเลยอุ้ยฟันใหญ่ด้วย ดึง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 อ้า เป็นไดโนเสาร์ชื่อว่าแรปเตอร์ อุ้ย ตัวนี้มันนิ่มน่ารักน่ารักจังเลยเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
ไทเกอร์
โอ้ยไม่ได้นิ่มอย่างตัวนะครับพอเขากัดเจ็บมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรในฟาร์มคุณลุงต่อไปดูกันนะ
บายบาย